กินชาหยวนกันดีกว่า
อ๋อเหรอ
พี่เดเอาอะไร
มีอะไรกินมั้ง
โอเคโอเคได้ได้ ได้
เอามาดูก่อนสิไม่รู้จะกินอะไร
ดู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 เมนู
เล่นแต่กล้องอยู่ได้ไหม
โอ๊ยปวดหัวปวดหัวเดี๋ยวมันจะมาสั่งเอาวิดีโอเหรอ
บรรยากาศภายในร้าน บรรยากาศภายในร้าน ใครไปโผล่ใน YouTube ก็ <laughs> ไปบังๆเอาเด้อ
เดี๋ยวมันจะมาสั่งเอา
เขาอิ่มแล้วอ่ะ
เอานั่งกินไปเดี๋ยวก็หิว
อ่ะครับตอนนี้แนบอิ่มครั้งที่หนึ่งแล้วนะครับ
อิ่มหลายครั้งแล้วค่ะ
โอ
จริ
้
ง
อิ่มแล้วรู้สึกเหมือนเป็นวินวินสงสัยจะเมาเห็ดเออรินจิ
ฮะ
เออรินจิ
มั่นใจเลยว่าพูดถูก
เออรินจิ
มีแมสเฮดเออริเจอร์
เออรินจิ ปากแตกอ่ะ
สลัดหมู ของปีบ้าวก็
มีใครจะกินเฟรนช์ฟรายบ้างคะ
ปีบ้าวก็สลัด
ถ้าสั่งมาก็กินหมด
สลัดหมูสลัดหมู สลัดหมู
เอาสลัด
สลัดหมู
สลัดหมู
สลัดหมู ลัด
หมู
ลัดหมูลาว
เขียนไปเรื่อยนี่
มีรัดใจปุงกะรีไหมสักกะรี
ไม่มี
สลัดหมูย่างเนี่ยนะ
เออนั่นแหละ เนียน
ทำไมไม่เอาไก่อะพี่
วอกินบ่ได้
ไก่อร่อย
เนอะ
โวโว
แล้วท่านจะติดใจ
ถึงโว
โฆษณาหน่อย หยวนสเต็กหน้ามออุบล สาขานี้อร่อยสุดๆไม่มี
แล้วสาขาอื่นล่ะ มี
เอามีเหรอ
มีในเมือง
สาขาปึกสร้างมาปึก
เดี๋ยวพาไปกี่รอบไปดู
ข้างในจะเป็นสาขา มีสองขาแล้วแต่อีกหน่อยเป็นสองแขน สาแขนในเมือง
ครับนี่คือบรรยากาศของแนบหญิงสาวผู้หลงไหลในการนอนและจะตีดอท กำลัง
ไม่ได้ตี
สั่งขนม
เอาเลิกแล้วเหรอ
ไม่เล่น
เลิกแล้วเหรอ
ระดับเขามันต้องเล่นอะไรนะเล่นนะโลก
ความเป็นจริงคือตอนนี้อัปเกรดมาเล่นน้ำเต้าปูบาแล้วครับตอนนี้
ท่านผู้เสียน ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกที่มานั่งร้านนี้หน่อยครับ
ผมรู้สึกว่าร้านหยวนเป็นร้านข้าวที่ balance กับหนังหน้าผมมาก
แปะหยุดเดี๋ยวนี้นะ
เวลากินต้องรักษา balance กับหนังหน้าเลยใช่ไหม
หน้ามันร้านมันน่ารักมากแต่ผมหน้าโหดมากผมรู้สึก ไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
ตัวใคร
แต่มันอร่อยนะ ก็ต้องทำใจ สิ่งหนึ่งในร้านนี้ที่ผมชอบมากก็คือ ที่เคาน์เตอร์ มันมีซูมที่กล้องไปซูมกล้องไปจอมจะบัง ที่เคาน์เตอร์เขามี หมี ผมชอบมาก
อ๋อ
เคาน์เตอร์ร้านนี้มีหมี
พูดหลงไหลในพังล็อกอย่างพี่เนี่ยจะมีชอบหมีด้วย
เป็นหมีที่ชมพูเป็นหมีสีชมพูด้วย
พี่ถ้ามองดีๆจะแอบเห็นหมีสีม่วงอยู่ข้างลำโพงนู้นนะ
ใครเอาจอบมาลงปกนิตยสารเนี่ย
นะครับ
เออไม่ได้แบบไม่ได้ขอเลยอะไรอย่างเงี้ย
สปี
นี่คือจอมนะครับ เห็นคนสวยจะคิดว่าเป็นตัวเองไปหมด นั่นแหละเขาล่ะ กันเลยทีเดียว
ไอ้จอมยิ้มสิ มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ นี่คือ สามสาวสามสาวซอซ่อ
เราไปซื้อมาหน้ามา
มาหน้านี่คืออะไร
มันคืออะไรอ่ะ
นางฟ้าด้วยนะม้านางฟ้าค่ะ
มัน
ม้าเสร็จแล้วจะเหมือนนางฟ้ามาก
อ่ะยังไม่ได้สั่งเลย
ตามมุกเขาไม่ทันจริง
ไอพี่เข้าใจที่เขาพูดกันไหม
ๆไม่เข้าใจครับผมไม่เข้าใจ มันอาร์ตเกินกว่าเราจะเข้าใจ
อ๋อ เดี๋ยวมีคนออกมาแล้วครับตอนนี้ก็จะส่อง บรรยากาศในร้าน
รีบสั่งรีบสั่งรีบสั่ง
ตอนนี้สาวๆกำลังทดลองการต้วยผิวหนังกันอยู่ มันคือการต้วย เฮ้ยกินหมูไปเลยมันจะได้อิ่มไปเลย
เอาไอ้นั่นละกันเอาหมู
เออเอานั่นก็เลยมันเป็นหมู เออเอาแบบอะไรนะไม่ละซอส
เออ เราคิดว่าหมูมันจะไม่ค่อยมีสารอาหาร แต่มันก็อร่อย
เอาไอ้นั่นขาย
ของฟรีนี่มันอร่อยนะ
อ๋อแนบหายจริงด้วย
มันเหมือนได้สั่ง
ออกมาแนบ แนบออกมา กูหน่อย
สั่ง อ่ะพอ